KrungsriPlearnเพลินเรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องชีวิตคิดให้ง่าย Podcast เรื่องราวชีวิตของผู้คนหลากหลาย แล้วคุณจะพบว่าการใช้ชีวิตง่ายกว่าที่คิด
สวัสดีครับผมบีอภิชาติเจ้าของเพจ HR The Next Gen นะครับตอนนี้ทุกคนกำลังฟังเรื่องชีวิตคิดให้ง่าย Podcast ในตอนนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องทำอย่างไรเมื่อเจอ Toxic Friend ในที่ทำงาน เรื่องของ Toxic Friend นะครับมันเป็นสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในที่ทำงานได้เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นนะครับในการที่เราจะทำงานร่วมกันกับคนอื่นๆได้ สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีก็คือตัวเป้าหมายของเราแน่ๆแล้วจะต้องเป็นเป้าหมายที่ร่วมกันทั้งตัวเราเอง เป้าหมายของทั้งทีมนะครับเป้าหมายของทั้งองค์กรเป็นที่ตั้งไว้ก่อน มันจะเป็นตัวช่วยส่งเสริมให้ตัวเราเองนะครับไม่ไปสนใจมากกับเรื่องของ Toxic Friend ที่เกิดขึ้นในองค์กร อย่างไรก็ตามนะครับหลักการที่สำคัญที่จะทำให้ตัวเราเองสามารถที่จะเอาชนะกับสถานการณ์ที่เราจะต้องทำงานร่วมกันกับคนที่เราไม่ชอบได้เนี่ยนะครับก็คือการที่เราจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกันในที่นี้นะครับหมายถึงจะต้องเคารพในความคิดของคนอื่นคือหลักการพื้นฐานอันที่1นะครับที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญอีกเรื่องนึงนะครับเราเองก็น่าจะพอรู้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันว่าเรื่องที่เราไม่ชอบคนอื่นก็อาจจะไม่ชอบ2เรื่องที่สำคัญที่เป็นเรื่องของหลักการนะครับข้อที่1ก็คือเรื่องของการให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกันในขณะที่ตัวเราเองก็อย่าพยายามเป็นคนในแบบที่เราไม่ชอบ ตัวนี้คือหลักการพื้นฐานเบื้องต้นนะครับที่จะทำงานร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวเราเองจะต้องกลับมาคิดให้ได้ด้วยว่าคนที่เราจะต้องร่วมงานด้วยใน1องค์กรจะมีอยู่ทั้งหมด4ลักษณะด้วยกันนะครับ1ก็คือมาในลักษณะของการเป็นหัวหน้าลักษณะที่2นะครับคือลักษณะของการเป็นลูกน้องลักษณะที่3นะครับคือลักษณะของลูกค้าลักษณะที่4คือลักษณะของเพื่อนร่วมงานวิธีการในการที่จะเอาชนะใจคนทั้ง4ประเภท keyword ที่สำคัญนะครับก็คือ empathy หรือการเอาใจเขามาใส่ใจเราทุกครั้งที่เปิดปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหากับใครก็ตามสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือการที่ตัวเราเองจะต้องรู้ว่าต้นเหตุของปัญหาเหล่านั้นมันคืออะไรทุกครั้งที่เจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามสิ่งที่เราจะต้องมีคือการมี empathy จะเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นปัญหาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วเราเองนะครับก็จะสามารถหาทางที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ไม่ยาก ไอตัวของปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงานไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของหัวหน้าหรือลูกน้องนะครับหรือไม่ว่าใครก็ตามสิ่งที่ส่งผลกระทบกับเรามากๆเลยก็คือการที่จะทำให้เรารู้สึก burnout จากการทำงานได้นะครับอาการของการ burnout เนี่ยครับคือสิ่งที่เราเองจะต้องกลับมาวิเคราะห์ตัวเราเองอยู่บ่อยๆว่าเราเจออาการในลักษณะแบบนี้มากน้อยแค่ไหนสิ่งที่น่าจะเป็นปัญหามากที่สุดในการทำงานสำหรับคนเราในองค์กรในตอนนี้นะครับก็คือปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์กับคนดังนั้นนะครับเราเองเมื่อรู้ว่าเรามีปัญหาในเรื่องของการทำงานกับคนก็จะต้องมองให้ออกครับว่าปัญหาตัวนั้นมันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้หรือไม่ วิธีการที่เราจะต้องมองนะครับคือการที่จะต้องดูว่าตัวเราเองมีอำนาจมากแค่ไหนในการแก้ปัญหาในเรื่องของคน ยกตัวอย่างเช่น มีปัญหาในเรื่องของการทำงานกับหัวหน้า เรามองออกว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการอะไรกับหัวหน้าได้แน่ๆนะครับ สิ่งที่เราต้องทำอาจจะต้องลองไปดูว่าเราจะมีวิธีการทำงานแบบไหนไปปรับ process การทำงานของเราไหมให้มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งนะครับกับหัวหน้าได้น้อยที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเรา burnout หาปัญหาให้เจอ นั่นคือตัวช่วยอันหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราจะต้องหาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ การที่เราเองจะต้องสร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับตัวเราเองในทุกๆ ครั้งที่เกิดอาการ burnout แต่ละคนอาจจะมีวิธีการในการสร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับตัวเองแตกต่างกัน ลองกลับไปประเมินดูครับว่าในก่อนหน้านี้ที่เราเจอ burnout มา วิธีการแบบไหนที่สร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับตัวเราเองได้มากขึ้นกว่าเดิม ก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเองนะครับหลุดจากอาการ burnout ได้ไม่ยากครับ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องชีวิตคิดง่ายๆ Podcast จากผมบีอภิชาติครับ และยังมีเรื่องราวมุมอื่นๆ ที่น่าสนใจให้ติดตามได้ใน KrungsriPlearnเพลิน Podcast แล้วคุณจะรู้ว่าเรื่องเงินเรื่องง่ายฟังได้เพลินๆ